เราก็ได้ผ่านพ้นช่วงเวลาอันเป็นมงคลนะครับ จากการที่เราได้อยู่ในช่วงการกินเจ คือการละเว้นถือศีลห้ามเนี่ยเป็นสำคัญนะครับ เรียกว่าเป็นมงคลชีวิตของคนเราเลยนะครับ ว่า อีกซีกโลกหนึ่งเนี่ยก็กำลังทำสงครามกันอยู่นะครับ มีคนล้มหายตายจากกันไปจำนวนมาก ในประเทศไทยเราก็จะได้ถือศีลกินเจแล้วก็ปฏิบัติตามศีล5ข้อนะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหมือนกันเลยนะ เรียกว่าการถือศีลนั้นของเรานั้นก็เรียกว่าได้อิ่มบุญกันโดยทั่วหน้า ไม่ว่าท่านจะกินกี่วันก็แล้วแต่ผู้ที่กินมากก็หมายถึงว่า มีพลังแห่งจิตนะครับ ในการที่เราจะตั้งเนื้อตั้งตัวตั้งใจในการที่เราจะดำเนินชีวิตต่อไป ด้วยความที่ก็เรียกว่าอยู่ในกฎเกณฑ์ระเบียบที่ดีขึ้นนะครับ อยู่ในศีลธรรมที่มั่นคงนะครับ จะทำอะไรต่างๆ ก็ระลึกถึงสิ่งดีสิ่งร้ายว่ามันควรจะต้องแยกแยะออกจากกัน ถ้าเราเองนั้นเนี่ยนะครับ ยึดมั่นในศีลครบทั้ง5แล้วก็ใน10วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ที่ท่านได้กินเจนะครับ ในทุกๆมื้อนะครับ แล้วก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ ผมเชื่อว่า ในชีวิตต่อไปเนี่ยนะครับ อันใกล้นี้เนี่ยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมีผลดี ก็เรียกว่าอานิสงส์เกิดจากการกินเจนอกจากจิตใจเราเนี่ยจะมีความสุขกายสุขใจแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราก็สามารถทำอะไรด้วยความที่มีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะครับ การกินเจเนี่ยสำหรับคนที่ทานเจอยู่ประจำแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะรู้สึกเลยว่าชีวิตด้านสุขภาพร่างกายเขาจะมีความสมบูรณ์ถึงแม้จะเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องปกติ เรื่องการเจ็บป่วยเนี่ยกับการทำบุญคนละเรื่องนะครับ เรียกว่าเจ็บป่วยนั้นมันเป็นไปตามวัฏฏะสงสาร แล้วก็เป็นไปตามก็เรียกว่าเกิดแก่เจ็บตาย นะคนเราเนี่ยเกิดมามันก็ต้องมีแก่แล้วก็มีเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ตายไป แต่การทำบุญนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าทำบุญแล้วก็ไปแก้เรื่องไม่แก่ไม่เจ็บคนละเรื่องกันนะครับ เรียกว่าคนเราเนี่ยเราต้องแยกให้ออกนะครับ เมื่อเราเกิดมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่ดีก็จะต้องอยู่กับสิ่งที่ความเป็นมงคลทั้งสิ้นนะครับ คบแต่บัณฑิตนะครับ คนพาลเราก็จะหลีกหนีเราก็จะไม่ไปยุ่ง อานิสงส์จากการกินเจเนี่ยเราได้อยู่ร่วมกันนะ เป็นคณะหมู่ก็เรียกว่าเป็นหมู่ก็เรียกกัลยาณมิตรเป็นกลุ่ม ทำให้เราเองเนี่ยนะครับคบแต่คนดีๆ ปฏิบัติอยู่ในศีล ทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าช่วยกันดูแลนะครับ แล้วก็ปฏิบัติร่วมกันนะ เกิดพลังจิตต่อไปนี้นะครับ ออกจากเจแล้วเนี่ยนะ ก็จะมีกัลยาณมิตรเพื่อนที่ดีต่อกัน ไปพบกันในศาลเจ้าบ้าง ไปพบกันตามวัดวาอารามต่างๆนะครับ ได้หมู่คนที่เป็นบัณฑิตนะครับ พูดจาแต่ดีๆ เพราะผ่านการก็ได้ว่าฝึกฝนมาแล้ว ในช่วงเวลากินเจ นะครับ9 วัน 10 วันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ถ้าผ่านพ้นมาสามารถปฏิบัติได้ท่านก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่อนาคตจะต้องมีความสดใสแน่นอน เราจะต้องระลึกถึง10 วันที่ผ่านมาด้วยความเข้มงวดนะครับในตัวเองอันนี้เป็นการที่เรียกว่าบริหารจิตตัวเองจนสามารถผ่านพ้นมาได้นะครับส่วนที่คนอาจจะบอกว่าโอ้ฉันไปด่าเขาบางคนก็บอกโอ้เริ่มหยิบไปหยิบเอาปากกาเข้ามาใช้แล้วก็เริ่มทวงอันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆนะครับอะไรปาจิตตีเล็กๆน้อยๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยนะครับบางครั้งเราก็สามารถแก้ไขได้ถ้าเรารู้นะครับเรารู้ว่าเราทำผิดไปการรู้เนี่ยความผิดมันเกิดขึ้นก็จริงนะฮะแต่มันไม่ได้ไปทำถึงความเดือดร้อนมากมายเราก็เปลี่ยนซะพฤติกรรมเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าทำอะไรผิดนะครับถ้ารู้จักจิตใจเนี่ยให้รู้ว่าผิดนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงซะปรับปรุงพัฒนาหาวิธีการต่างๆในการที่เราจะป้องกันนะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะฮะบางสิ่งเนี่ยเราก็มักจะเรียกว่าจะต้องฝึกฝนนะครับไม่ใช่บอกไปปล่อยไปเรื่องของร่างกายโอ้มันอายุมันมากแล้วหรือโอ้มันเป็นนิสัยเนี่ยติดมาตั้งแต่เด็กแต่เราจะต้องแก้ไขนะครับแก้ไขด้วยกันอะไรครับเมื่อเรารู้แล้วเราก็แก้ไขอย่างกรณีเนี่ยนะฮะว่า เราเองเนี่ยมีกฎกติกาของตัวเราเองอย่างเช่นจะออกจากบ้านเริ่มโน่นเริ่มนี่เริ่มยาแล้วเกิดแล้วระหว่างทางเนี่ยเกิดอาการโรคกำเริบเนี่ยนะครับยาก็ลืมออกมาอ้าวไปโทษอีแจ๋วไอ้แจ๋วไม่หยิบมาให้ฉันเลยอย่างนั้นอย่างนี้อ้าว เสร็จตัวเองเนี่ยนะครับก็เรียกว่าไปโทษคนอื่นยาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเวลาเราออกจากบ้านเราก็ต้องดูอ๋อยา มีกี่อย่างสี่อย่างเนี่ยจำเป็นถ้ามันมียามีมือถือมีกระเป๋าตังค์ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเป้าหมายคุณจะไปไหนบางคนเนี่ยหยิบแต่ของออกมาเนี่ยสุดท้ายไม่รู้จะไปไหนยืนอยู่หน้าบ้านได้งานนะครับจะเลี้ยวซ้ายดีเลี้ยวขวาดีหรือเดินไปข้างหน้าดีเอาอะไรไปก่อนเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ต้องให้เกิดความมั่นคงก่อนให้แน่ใจแล้วก็ถึงจะลงมือปฏิบัตินะครับสิ่งเหล่านี้ถ้าเรารู้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตเราเองเนี่ยคือเรียกว่าเรื่องของโรคอัลไซเมอร์เกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้นะครับทุกๆคนก็เป็นได้หมดเมื่อถึงเกณฑ์อายุนะครับแต่ตัวเราจิตเนี่ยเป็นตัวบังคับกายนะครับเพราะจิตใจเราเนี่ยถ้าเราเนี่ยไม่สับสนไม่วุ่นวายนะครับชีวิตเนี่ยก็เรียกว่าต้องรู้จักบริหารจิตของเราเนี่ยทำอะไรต่างๆไปโทษคนอื่นแล้วเราต้องโทษตัวเราเองและอีกอย่างนึงก็ชอบไปโทษธรรมชาติทำไมเนี่ยมาให้ฉันแก่อย่างนี้โอ้ยทำไมฉันต้องเจ็บอย่างนี้นะไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องของชีวิตของคนเราเมื่อเกิดมาก็เป็นแบบนี้นี่เองต้องรู้ตัวเองนะครับว่าเมื่อเกิดมาแล้วทุกอย่างมันไม่ใช่เป็นของเรานะครับรูปถ่ายของคุณเนี่ยคุณถ่ายทุกเดือนเนี่ยแล้วคุณเอามาดู12รูปนะดูว่าอันไหนเป็นของคุณบ้างไม่มีตัวตนคุณสักอย่างหนึ่งเลยมีแต่คล้ายๆคล้ายๆหน้าตาคล้ายๆนะปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับคนบางทีถ่ายเอาไว้หลายสิบปีเอามาดูโอ้ไม่น่าไอ้สมัยก่อนทำไม เรามีผมเดี๋ยวนี้เราทำไมผมเราหมดศีรษะเลยเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่า ตัวตนของเรานั้นเนี่ยแท้ที่จริงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ก็ได้ว่าไม่มีใครมาเป็นเจ้าของแล้วเราก็ไม่สามารถเอามาเป็นเจ้าของตัวเราเองเพราะมันไม่เคยเชื่อฟังเราเลยสักอย่าง เราบอกไม่แก่มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นการกินเจเนี่ยเป็นสิ่งที่แน่จริงแท้แน่นอนก็คือการไม่เบียดเบียนการอานิสงส์เรื่องนี้เนี่ยนะครับการไม่เบียดเบียนเป็นข้อแรกเนี่ยเราก็จะไม่มีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะครับคำว่าเจ้ากรรมนายเวรเกิดขึ้นยังไง ท่านทราบไหมครับว่าสิ่งที่เราบริโภคไปเนี่ยสัตว์ทุกชนิดเนี่ยนะครับเขาว่ามีอาการแพนิคคือตก ตระหนกตกใจแล้วมันก็จะไปผลิตสารบางตัวเนี่ยขึ้นในตัวเองนะครับเมื่อเราเอามาผ่าไปฆ่ามันตายแล้วเราก็เอาเนื้อมันมากินไอสารเคมีร้ายๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับไอ้ก่อนตายเนี่ยมันก็จะติดตัวเราก็กินเข้าไปพอกินเข้าไปเนี่ยมันก็จะประจำอยู่ในร่างกายเราถามว่าแล้วเราชะล้างมันก็ไม่ได้ฮะบางทีเรื่องเคมีเนี่ยนะในร่างกายมันละเอียดอ่อนใช่ไหมครับก็กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็มีกลิ่นตัวบางทีบางคนเดินมาไหนทำไมสุนัขเห่าเห่าแต่เขาอยู่คนเดียวคนอื่นก็ไม่เห่าแสดงว่าคุณจะต้องมีเคมีอะไรที่มันรังเกียจหรือที่ก็ไม่ชอบนะครับสัตว์บางอย่างเนี่ยเห็นเราเนี่ยโอ้มีแต่ความรักกระโดดขึ้นมาเนี่ยอยากให้เราโอบกอดมันอยากให้แสดงความรักกันเนี่ยนะครับก็แสดงว่าเราเนี่ยนะมีความที่เรียกว่าเมตตาปราณีนะครับกับสิ่งมีชีวิตต่างๆอะไรที่มันเป็นคุณเนี่ยนะครับที่เราปฏิบัติมันเริ่มจากตัวที่เรามีจิตใจที่งดงามก่อนการกินเจนี่ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราประกอบกิจกินเจเนี่ยโดยที่ไม่ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วไม่กินของซากของสิ่งมีชีวิตเลยนะมันก็จะไม่มีการติดตัวอยู่ในตัวเราแต่ถ้าเราไปกินแล้วเราไปเดี๋ยวอ้าวมันของที่เขาเอามาขายนี่แต่เราก็ช่วยสนับสนุนซื้อมากินนะครับสิ่งเหล่านี้โทษใครไม่ได้ก็เพราะว่ามนุษย์เรานั้นเนี่ยนะครับเกิดมามันก็ต้องมีการบริโภคแต่เมื่อถ้าเรารู้แล้วเนี่ยนะครับแล้วเราก็ปฏิบัติอย่างกรณีตัวผมเองไม่ยกตัวอย่างใครเลยนะครับว่าเราเองเราก็ตั้งปณิธานตัวเองว่าทุกเมื่อเราจะมีผักสักหนึ่งจานเรากินไปนานๆไปเนี่ยก็เริ่มจากที่มันผัดใส่กุ้งใส่ปลาใส่หมูมาหรือใส่ไก่มาเนี่ยเราเริ่มจะเหมือนกับได้กลิ่นมันไม่บริสุทธิ์เราอยากจะกินผักที่บริสุทธิ์นะครับแม้กระทั่งน้ำมันก็อยากใช้น้ำมันพืชที่ดีไม่ใช่น้ำมันหมูอะไรต่างๆเราก็จะใช้น้ำมันที่บริสุทธิ์นะเราก็สามารถผัดแล้วเรากินนะกินแล้วอย่างสนิทใจแต่ถ้าเรากินไปนานๆแล้วเนี่ยเราเพียงแต่ได้กลิ่นนะเราก็จะรู้สึกอึดอัดมากเลยเพราะฉะนั้นคนกินเจเนี่ยเขาจะไวมากเรื่องของอาหารการกินเนี่ยแล้วสุขภาพเป็นไงครับเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันแต่การเจ็บไข้ได้ป่วยของเขาไม่ใช่ว่ามันจะเป็นโรคร้ายนะครับถึงแม้จะเป็นโรคร้ายแต่ว่าเขาก็ยังมีโอกาสได้หายขาดไป นะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยนะเป็นเรื่องเราจะต้องแยกแยะให้เป็นนะครับอานิสงส์เนี่ยเกิดจากการทานเจเนี่ยผมเชื่อว่าใน1ปีถ้าท่านได้ทานครั้งหนึ่งก็ถือว่าเอาละละเว้นละครับแล้วใน1ปีนั้นเนี่ยคุณเนี่ยสามารถเว้นได้อาทิตย์หนึ่งทานสักครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็เรียกว่า3วันสักทีต่อมาก็วันต่อวันนะครับแล้วบอกว่าฉันจะกินผักนะเป็นประจำวันต่อวันนะครับเรียกว่าทุกมื้อต่อไปก็กินได้ทุกมื้อเลยแล้วผมเชื่อเลยว่าคุณนานวันไปนะคุณจะไม่สามารถกินเนื้อสัตว์ได้เลยไม่ว่าเนื้อนั้นมันจะเป็นปูดองด้วยโอ้โหปูสดด้วยนึ่งมาสดๆมีไข่เนี่ยคุณก็ยังไม่มีความอยากที่อยากจะกินมันโดยเฉพาะในปัจจุบันวิทยาศาสตร์เนี่ยได้พิสูจน์ออกมาอย่างหลายหลายอย่างแล้วว่าสัตว์หลายๆชนิดมีพยาธิอยู่ในตัวนะครับถ้าเราปรุงอาหารไม่สุกแล้วเนี่ยก็จะเกิดปัญหากับร่างกายเพราะว่าตัวพยาธิเหล่านี้เนี่ยเมื่อเข้าไปร่างกายมันก็ชอนไชไปตามสมองบ้างไปตามระบบประสาทต่างๆก็ทำให้เราเกิดแก่เจ็บตายนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือน9ของจีนนะครับก็เรียกว่าราศีซุกราศีซุกเนี่ยเป็นราศีหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเป็นราศีที่อยู่ตำแหน่งอยู่ห่างตามโหราศาสตร์ก็บอกว่าดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่ห่างไกลจากโลกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับทิศนี้ก็เป็นทิศที่เขาเรียกว่าจังหวะความโคจรต่างๆเนี่ยดวงอาทิตย์มันอยู่ไกลจากจุดนี้เพราะฉะนั้นในจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่มีความเสี่ยงมีความระวังนะครับต้องระวังประเทศไทยเราหรือจะเป็นโซนทางเอเชียเนี่ยนะครับโดยเฉพาะหลักโหราศาสตร์จีนเนี่ยเราก็จะมีความเข้มงวดและถือว่าถ้าราศีนี้มาปรากฏอยู่ในดวงชะตาเราเราจะควรจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของเกล็ดเลือดต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งที่เราต้องระมัดอย่างยิ่งเลยคือกินอาหารไม่ปรุงสุกนะครับเดี๋ยวสุกสุกดิบดิบห้ามเด็ดขาดเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเรารู้จักละมันนะครับคุณก็ห่างไกลจากโรคเนี่ยก็เรียกว่าถึงจะเป็นอาการรุนแรงมันก็จะน้อยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าเรารู้ไว้เขาเรียกรู้เท่าทันกรรม นะครับหลักโหราศาสตร์สี่เถี่ยวโป๊ยหยี่หรือธรรมพยากรณ์นะครับของสำนักธรรมอี้ทงตึงผมเองนั้นก็ได้นำเอาหลักของกรรมนิยาม5ของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้คำนิยามนี้ไว้นะครับแล้วก็มาพิสูจน์และสังเคราะห์เรื่องราวต่างๆเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในแต่ละดวงชะตาก็ทำให้เรารู้เท่าทันกรรมของแต่ละคนนั้นควรจะระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นการกินเจในช่วงนี้อานิสงส์เนี่ยถือว่าเป็นภาพใหญ่นะครับภาพใหญ่หมายถึงว่าถ้าคนทั่วไปแล้วนะครับในสังคมรับรู้ได้นะครับว่าช่วงนี้ถ้าเป็นเดือนกรกฎาคมแล้วก็ต้องกินเจกันทุกปีนะครับเพียงแต่ก่อนหรือหลังอยู่ภายในเดือนนี้เนี่ยครับก็เรียกว่ามันก็มีเหตุถ้าอธิบายตามหลักโหราศาสตร์ท่านอาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้าผมอธิบายว่าเอาละในเดือนตุลาปีทุกปีเนี่ยนะครับถ้าเราได้รับประทานละเว้นพวกจากสิ่งมีชีวิตต่างๆแล้ว กินอาหารหรือถ้าเป็นไปได้นะครับว่าในทุกๆวันหรือทุกๆมื้อถ้าท่านหลีกเลี่ยงได้ก็จะเป็นการดีโดยเฉพาะถ้าจำเป็นจะต้องกินเนื้อสัตว์ท่านก็ปรุงเนื้อสัตว์นั้นเนี่ยให้มีความสุขแล้วก็ให้แน่ใจว่าจะไม่เกิดพยาธิในเวลาต่อมาเพราะวิธีการต่างๆเราเพื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราก็ควรจะต้องปฏิบัติเป็นประจำได้ก็ยิ่งดีนะครับชีวิตเนี่ยมีคุณค่านะครับสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญถ้าเราสามารถเนี่ยเรียนรู้ตั้งแต่วัยเยาว์แล้วก็ เด็กบางคนเนี่ยก็กินเจนะครับก็เรียกว่าชอบอาหารผักชอบโลกกินเจเลยนะครับอย่างผมนี่กินตั้งแต่เยาว์เลยอายุน้อยๆเนี่ยหลักไม่กี่ขวบนะฮะ 7-8 ขวบผมก็ตามคุณย่าคุณยายกินเจมาตลอดแต่ก็กินเนื้อสัตว์มาก็กินบ้างแต่ว่าถามว่าให้เลือก2จานเนี่ยระหว่างเต้าหู้เนี่ยนะครับกับหมูแดดเดียวเนี่ยผมเลือกเต้าหู้ดีกว่าเพราะว่ากินจนเรารู้สึกด้วยใจเราเองอะเราอยากจะกินอย่างนี้แล้วต่อมาก็เฉยๆกับสิ่งมีชีวิตว่าอร่อยขนาดไหนโอ้โหกุ้งเนี่ยนะเอาไปผ้าเอาไปทำอะไรก็เฉยๆฮะไม่มีความอยากเป็นพิเศษก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเราอยู่ที่ตัวเราเนี่ยการกินเจเนี่ยนะครับโดยเฉพาะมีเป็นเทศกาลถ้าได้กินพร้อมๆกัน เราก็จะได้อานิสงส์นะครับจากการที่มีกัลยาณมิตรอยู่ในเหล่าบัณฑิตทั้งหลายนะครับได้พูดคุยกันได้รู้จักแต่คนดีๆอยู่ในศีลธรรมอานิสงส์เหล่านี้เนี่ยมันก็เกิดกับเราได้นะครับ1 ปีผ่านไป2 ปีผ่านไป3 ปีผ่านไปเราก็จะมีแต่บุญดีๆนะครับเพิ่มพูนแต่ละปีแต่ละปีนะครับถ้าเราปฏิบัติได้ทุกวันเราก็จะมีเพื่อนเนี่ยนะครับที่มีก็เรียกว่าจิตใจที่เหมือนกันนะครับพบแต่คนดีๆเห็นหน้าเจอแต่คนดีๆความรู้สึกดีๆความรู้สึกดีๆนั้นก็เกิดจากตัวเราเองนั้นรู้จักก็เรียกว่าปรุงแต่งนะครับไม่เป็นอคติการปรุงแต่งนั้นทุกคนก็ต้องปรุงแต่งหมดเรื่องจิตใจเพราะก็อยู่ที่การสัมผัสนะครับว่าเราเองถ้าได้สัมผัสแต่สิ่งดีๆอยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆนะครับมีเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีนะครับเราก็จะพบแต่สิ่งดีๆตัวเองก็ปฏิบัติแต่สิ่งดีๆเมื่อปฏิบัติแต่สิ่งดีๆเราไอ้เรื่องความชั่วเราก็จะทิ้งห่างเราก็ไม่จะไม่ไปคิดเลยนะเริ่มก็ไม่คิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักของมรรคมีองค์8นั้นข้อแรกเลยนะครับมรรคเนี่ยก็คือว่าคิดอะไรก็ให้คิดดีนะครับและเหตุคล้องในสิ่งที่ดีนะครับทำอะไรก็ทำในสิ่งที่ดีไปแล้วเนี่ยนะครับข้อแรกๆเนี่ยนะครับก็คิดก่อน เอาที่ความรู้สึกความคิดเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยอานิสงส์ของการกินเจนะครับในปีนี้ผมก็เชื่อว่า แม้ว่าในเศรษฐกิจที่มันไม่ดีแล้วนะครับ พวกเราก็ยังพยายามแล้วก็ยังบางคนก็พยายามจะกินให้ได้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นตั้งต้นในสิ่งที่ดีๆ บางคนก็อาจจะรู้สึกผิดบ้างที่กินแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ได้ครบจำนวนก็ไม่เป็นไรครับ ความตั้งใจนั้นการกินเจนั้นการเกิดบุญกุศลมุจุจิตอยู่ที่จิตทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเรารู้จักจิตเราผิดบุญกุศลแล้ว เราจะกินชดเชยก็ยังได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง9วันเอา9วันวันนั้นเราเอากินชดเชยไปอีก1วันก็ได้ครับ นะครับ การที่เรากำหนดกฎเกณฑ์ว่า9วัน10วันนั้นก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมาพร้อมเพรียงกัน แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกัน ว่าจะทำสิ่งดีๆร่วมกันนะครับ ให้เกิดพวกพ้องนะครับ หมู่เหล่าที่เป็นกัลยาณมิตรอยู่ร่วมกัน รู้จักกันแล้วก็ให้เกิดสัญญานุภาพขึ้นมาสำหรับตัวเราเองในการที่เราคิดว่าต่อไปเมื่อเราทำดีแล้วบุญกุศลนั้นจะส่งเสริม โดยเฉพาะเรื่องการเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียนเพื่อน การว่าร้ายเราก็จะไม่พูดแต่พูดจาดีๆนะครับ สิ่งที่ไม่ใช่ของเราเราก็จะไม่ไปหยิบฉวยของคนอื่นมานะครับ เรื่องของภรรยาของคนอื่นเราก็จะไม่ไปยุ่งนะครับ และโดยเฉพาะสิ่งเสพติดมึนเมาทั้งหลาย เราก็จะละห่างเพราะเราอุตส่าห์ทำดีแล้ว เราทำไมต้องไป เสพติดเรื่องของสิ่งของมึนเมา ซึ่งเป็นตัวทำลายสติของเราเองนะครับ เพราะผมเชื่อว่าช่วงเวลาปีนี้ที่ผ่านไปก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจะประสบความสำเร็จแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีอย่างไรนะครับ แต่สำหรับผู้ที่ทานเจนะครับ หรือผู้ที่มีจิตเป็นกุศลทั้งหลายนะครับ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ตั้งหน้าตั้งตานะครับ เส้นทางข้างหน้าจากนี้ไปก็พบแต่ความสุขสวัสดีนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้คิดแต่ดีวันนี้ยังไม่ได้พรุ่งนี้ก็จะมา สิ่งเหล่านี้ก็ต้องมีความหวังแล้วต้องตั้งใจทำดีต่อต่อไปในปีต่อต่อไป ถ้าเป็นไปได้กินได้ทุกวันขออนุโมทนาครับ